น้ำเป็นไงน้ำเริ่มมาแล้วเหรอครับ น้ำเริ่มมาอย่างครับ
ก็มาวันนี้หาที่เยอะ
เหรอครับ อ๋อ
ที่เยอะคือวันนี้ที่ยังไม่ลง
อืม ครับ
ที่มันเริ่มลง
ครับอืม
ค่ะมันเริ่มลง
แล้ว
ปกติตอนเช้าเช้ามันขึ้นมาพักมันก็จะลงลงแห้ง
ครับ อืม
แล้วก็เย็นมันขึ้นอีกรอบหนึ่งเช้ามาก็คือแห้งขับรถได้อะไรได้แต่มีวันนี้ที่ยังยังช้าหน่อย
อืม อ๋อ ครับ อืมแล้วมีความเตรียมพร้อมเฝ้าระวังอย่างไรบ้างครับบ้านพี่
ก็เฝ้าระวังก็คือเราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
น้ำมาก็เริ่มเก็บของเริ่มเพราะว่า
ครับ
อยู่ริมน้ำอะนะ อยู่ริมน้ำมันก็
อืมเห็นว่าเดี๋ยวน้ำเหนือมาเดี๋ยวทะเลหนุนสูงอีก
หนุนสูงอีก
มันจะมันจะสูงกว่านี้
ค่ะ สูงกว่านี้
อ๋อ
สูงกว่านี้แต่ที่ผ่านมาปีห้าสี่รอดมาได้ก็คือโอเคเพราะบ้านก็ สูงขึ้นนะ
ครับอ๋อ
สูงถ้าถ้า อย่างปีหกห้าเนี่ยมันก็คือถือว่าสูง
ครับ
สูง
อืม นี่ขึ้นขึ้นช่วงกี่โมงครับพี่
มาก วันนี้ขึ้นเร็วสุดก็ประมาณแปดโมงน้ำน้ำเริ่มมาจากถึงตรงโค้งแล้วถึงตรงนี้ละ
อืม
แปดโมงเช้าเริ่มมาแล้ว
ครับ
แปดโมงปกติก็
นอนตอนเช้า
จะสายวันนี้หน่อยแต่วันนี้มามาเร็วแล้วก็ลงช้า
ครับ อืม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเท่าไหร่หรอกน่าจะเดือนนี้แค่แค่เดือนนี้แหละ
ครับ
น้ำนะคะ
ไม่มีปิงนะพี่นะ
ไม่มีค่ะปีนี้ไม่เจอปิงเลย
อืม
ปีห้าสี่ระดับนี้ ระดับนี้ปีห้าสี่ ถือว่า
อืม
อันนั้นหนักที่สุด
อืม
แต่เนี้ยเรา เราว่ายังไม่เท่าไหร่ เยอะลองลงมา
อืม เอ่อยาใครใครเอามาให้ครับ
มีเทศบาลค่ะนครปากเกร็ด
ครับ
แล้วก็อนามัยบางพูดเนี่ย
เอาอะไรมาให้ครับพี่
เออมียาหลายๆอย่าง
ครับ
เอ่อยาสามัญประจำ
ครับ
แล้วก็มียาน้ำกัดเท้าให้เยอะ
อื
ให้เยอะค่ะที่เทศบาล
ม
ตอนนี้ขึ้นสูงครับยิ่งวันเนี้ยเช้าเนี้ยขึ้นสูงสูงกว่าทุกวันที่ผ่านมาซึ่งเราดูว่าถ้ามันจะขึ้นสูงอีกมันจะซึมเข้าเข้าไปชั้นใน เลยตอนนี้เทศบาลเลยก็เอาหินคุกมาเพื่อกั้นน้ำแล้วให้รถ ว่าถ้ามีรถบรรทุกเข้าออกได้ก็จะถ่ายได้แต่ส่วนแนวข้างเนี้ยจะเอาเป็นคันดิน กั้นน้ำ
ค่ะ
ไปยันวัดเลยฮะ
ค่ะ ข้างทางแล้วก็จะทำเป็นคันดิน
ตลอด อ่าครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวดินเขาจะเข้า อ่า
น้ำขึ้นสูงไหมคะช่วงเช้าที่ผ่าน
ช่วงเช้าขึ้นสูง
ก็ประมาณระดับถนนเนี่ยถ้าถ้าไม่มีดินกั้นท่วมท่วมผ่าน
เนี่ย เพราะว่าที่เลยเข้าไปถนนที่สูงระดับนี้ก็ล้นแล้วน้ำล้นถนนเข้ามาข้างในแล้วแต่ว่า มันยังดีที่ว่าน้ำมันลงเร็ว ไม่นั้นถ้าน้ำมันทรงตัวขึ้นอยู่ต่อเนื่องมันก็จะเข้ามาเยอะ แต่ช่วงนี้มันดีหน่อยแต่ว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเพราะอ่านค่าของระดับน้ำของกรมโทรศาสตร์ของทหารเรือว่า ว่าวันนี้วันที่แปดเนี่ยประมาณเมตรแปดสิบ นะแต่จริงๆแล้วมันไม่ไม่น่าจะใช่แหละ <laughs> เพราะวันก่อนมันเมตรเจ็ดสิบเท่าไหร่เองแต่มันสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เยอะ
ชาวบ้านเป็นไงได้รับความเดือดร้อนไหมครับ
ก็มีนะครับว่าปกติแล้วนะชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำเนี่ยมันรับสภาพของน้ำอย่างนี้ได้อยู่แล้วแต่ไม่จะเดือดร้อนนะตอนที่ว่ารถเข้าออกลำบาก มีช่วงนี้ช่วงจากนี้ไปถึงเอ่อประมาณสามเอ่อสามร้อยเมตร กับเอ่อสี่ร้อยเมตรถนนมันต่ำเพราะว่าเอ่อบ้านอยู่ข้างถนนเอ่อหลายหลัง มีอยู่กลุ่มเนี้ยถ้าถนนสูงกว่าตัวบ้านเขาจะเดือดร้อนกันเวลาฝนตกน้ำขังน้ำอะไรเลยช่วงนี้ เลยจากนี้ไปมันก็จะต่ำหน่อยเลยเข้าไปข้างในก็จะสูงสูงประมาณระดับนี้ อันแหละ ไม่กังวลนะฮะ เออกังวลเหมือนกันว่าถ้ามีพายุลูกใหม่เข้ามาที่ตกเหนือเหนือเขื่อนหรือเอ่อหลังเขื่อนออกมาเนี่ยซึ่งมันไม่มีพื้นที่รับน้ำแล้วทุกวันเนี่ย เพราะตามคลองทุก ปากคลองใหญ่ๆทุกเอ่อคลองไม่ว่าคลองเล็กคลองใหญ่เขาทำประตูกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้า สมัยก่อนไม่มีประตูน้ำมันจะล้นเข้าตามทุ่งนาทุ่งอะไรซึ่งระดับน้ำจะไม่สูง เพราะว่าเราอยู่ริมน้ำเราก็ดูว่าถ้า น้ำที่สูงมากๆอ่ะ เราไม่กลัว แต่ทีนี้เมื่อคลองต่างๆเขาปิดน้ำไม่ให้น้ำเข้าที่จะรองรับน้ำได้มันก็ เราก็กลัวว่าเมื่อแม่น้ำไม่มีที่ไปมันก็เอ่ออยู่ ฝั่งแม่น้ำ บ้านที่อยู่ริมน้ำก็จะเดือดร้อน
ทะเลจะหนุนสูงแล้ว
อ่าใช่ก็ข่าวว่าเออเท่าไหร่วันที่สิบสามถึงยี่สิบ
ครับ
ถึงวันที่เท่าไหร่หน้าที่น้ำทะเลจะหนุนสูงซึ่งไม่รู้ว่าจะสูงระดับไหน
เพราะน้ำเหนือก็มาด้วยใช่ไหมพี่
อ่าเพราะตรงนู้นเขาก็เร่งระบายมาตอนนี้มันอยู่ที่สองพันหนึ่งกว่าๆมั้งเขื่อนเจ้าพระยา แต่ข่าวมาจากว่าเขื่อนป่าสักก็ลดระดับน้ำที่จะปล่อยลงมาแล้ว